ท้องน้องค่ะ แล้วเลือดมันออก นึกว่าตัวเองจะแท้ง <laughs> หมอบอกว่ามันเด็กไม่ได้เป็นอะไร แต่ตัวเองนะเป็นริดสีดวง 13 ปีแล้วค่ะเนี่ย ชอบอั้นค่ะ ชอบนั่งห้องน้ำนานๆ พอเราถ่ายไม่ออกเราก็พยายามเบ่งเนาะ นี่แหละเป็นพฤติกรรมที่เป็นปกติตอนนั้นนะคะ ที่เป็นหนักๆอะค่ะ ระยะ 3 แล้วถ้าไม่ทานยาก็จะเจ็บ แต่จะให้เราทานตลอดแบบเช้า 3 กลางวัน 3 เย็น 3 ก่อนนอนก็มีนะคะ ให้เหน็บให้อะไรโอ้มันก็เยอะไปไง มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยค่ะ ถ่ายก็ไม่ออกเหมือนเดิม แล้วหลังๆมาคือเหมือนอาการมันหนักขึ้น คือทำอะไรมันก็จะเจ็บ จะปวด เดินก็ลำบากเงี้ยค่ะ ทำอะไรไม่ได้เลย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร RID X ช่วยได้สามารถใช้ชีวิตได้ปกติขึ้นจากแต่ก่อน ทำงานอะไรก็ได้ค่ะ เพราะปกติถ้าเจ็บปุ๊บก็เราก็ไม่อยากจะทำงานแล้วอะค่ะ ปัจจุบันไม่มีอาการแสบคัน เจ็บปวด หรือเลือดออกเลยแม้แต่น้อยค่ะ ผลิตภัณฑ์ของ RID X ค่อนข้างจะดีคือเม็ดเดียว เช้าเย็นอยู่เลยค่ะ ทานง่าย ดีต่อการใช้ชีวิตค่ะ ที่สำคัญเลยเวลาถ่ายเนี่ยไม่เจ็บเลยแม้แต่นิดเดียว อุจจาระก็นิ่มด้วยค่ะ เพราะปกติอุจจาระเราจะแข็งมาก มีความสุขกับการไปทำงาน หรือนั่งรถไปต่างจังหวัดนานๆอย่างเงี้ยค่ะ จะนั่งไม่ได้เลยนะคะ เมื่อก่อนมันปวดมากเลย พอหลังๆนี่โอ้โหหลับปุ๋ยเลยค่ะ หลับสบาย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร RID X มาจากธรรมชาตินะคะ เราทานเนี่ยเราต้องใช้ระยะเวลานิดนึง มันจะไม่เหมือนสารเคมีที่จะทำให้ร่างกายหายได้ไวขึ้น มีประสิทธิภาพปลอดภัยมั่นใจได้ค่ะ อยากแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวนี้ให้กับผู้ที่เป็นริดสีดวงเช่นเดียวกันนะคะ ช่วยให้อาการดีขึ้นจริงๆค่ะ